โคมนี่ สามหมื่นสองพัน ตัวนี้หมื่นแปดตัวนั้นหมื่นเจ็ดครับสี่โตนะครับรวมเป็นหกหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
ค่าพี่น้องเมาไปเบิดคอก
ครับผม
หกหมื่น
หกหมื่นส่งฟรีสองร้อยโลครับ
เออจัดไปเด้อพี่น้อง
ครับผม
ตัวแรกครับเป็นแม่สาวน้อยวัยเจ็ดเดือนนะครับไอเจี๊ยบเปิดราคาเท่าไหร่ครับไปครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันครับผม
หนึ่งหมื่นแปดพันอ่ะแม่สาวน้อยครับต่อเนื่องเลยพี่น้อง ตัวนี้ไว้จากเดือนเท่าไหร่ครับ
ไว้เจ็ดเดือนกันครับ
เจ็ดเดือนคือกัน
ครับผม
อ่ะเปิดราคาเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดนะต่อไปครับพี่น้องครับสังเกตลูกเพิ่นอุ้ยลูกเพิ่นงามๆครับพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับเป็นชุดที่สามครับไอเจี๊ยบเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสองพันครับ
สามหมื่นสองครับพี่น้องซื้อลูกแถมแม่
ครับผม
เพราะว่ายังลูกเพิ่นยาวอัดลาดเลย
ลูกงามงามครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ มื้อนี้กะวันที่สิบห้านะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็ยังเป็นวันสงกรานต์นะครับพี่น้อง นะครับพี่จ่าปทุมราชครับกะพาพี่น้องมาเบิ่งงัวราคาเบาๆกับไอเจี๊ยบคือเก่าครับสวัสดีครับไอเจี๊ยบครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับไอเจี๊ยบคือเก่าครับพี่น้อง สงกรานต์กะยังขายงัวคือเก่า
ครับผม
<laughs> มื้อนี้มีราคาเบาๆมาฝากพี่น้องคือเก่าเนาะไอเนาะ
ครับผม
มีแม่สาวน้อยครับสองตัวครับราคาหมื่นกว่าบาทกับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่อีกโคมหนึ่งราคาเบาๆครับ คอกงัวไอเจี๊ยบปัจจุบันหน้าหว่าครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้พี่น้อง เป็นตาหักแข้งงัวไว้เจ็ดเดือนนะครับ อ่ะเปิดมีอยู่สามชุดหน่อยมือเนาะ
ครับผม
แม่สาวสองตัวครับแม่ลูกโคมหนึ่งครับเอาเดี๋ยวเบิ้งน้ำกันเลยนะครับเป็นของขวัญวันสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวเบิ้งแม่สาวน้อยตัวก่อนนะครับตัวแรกครับเป็นแม่สาวน้อยวัยเจ็ดเดือนนะครับไอเจี๊ยบเปิดราคาเท่าไหร่ครับไอครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันครับผม
หนึ่งหมื่นแปดพันครับพี่น้อง นี่คือยังต่อรองราคาได้เด้อหน่อยเนาะ
ครับต่อรองได้เบิดมือครับ
ต่อรองเบิดมือ
ครับผม
อ่าเพิ่นถ่ายสูงเลยครับไป
ถ้าสูงร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยเท่าก่อน
ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ด
ครับผม
ร้อยหนึ่งเจ็ดครับพี่น้องครับ
ครับผม
คืองัวแค่เจ็ดเดือนมันวะ
ครับผม
นะครับอนาคตใหญ่ขึ้นหลายเด้อพี่น้อง
อนาคตใหญ่อยู่ดอกครับ
นะครับหนึ่งหมื่นแปดพันครับผู้ใดหางัวแม่สาวหน่อย พี่น้องเอ๋ย สนเข้าพึ่งสนเข้านะครับ
ครับผม
ขีบหูดำครับพี่น้องครับสนเข้าให้แล้วครับ กีบเล็บขอเท่าปกติส่งฟรีร้อยโลได้ป่ะนี่ราคา
ส่งฟรีร้อยโลครับ
โอ้เขาทาไป <laughs> ไปแยกมาทางไหนเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องเขาทานะครับแข้งขาใหญ่อยู่ นะครับนี่ไซส์เชื่องพร้อมตัวนี้ อ่ะเพศเพิ่นสีดำนะครับ พ่วงหางดำนุ่มสีเต่า สูงร้อยสิบเจ็ดครับ หนึ่งหมื่นแปดพันครับค่าทุกค่าทอนประกันให้ได้เมื่อ
สิบห้ามื้อครับผม
อ่ะสิบหามือเด้อผู้น้อง แม่สาวนะครับนี่ เป็นรามันลูกผสมแหละครับ รับตาพิบๆอีหละ
<laughs> เชื่องครับ
เชื่องแห้ง
ครับผม
นะครับ โอ้หูตัวละลูก พูดตัวที่สองอยู่ด้านหลังนั่นหมื่นเจ็ดมั้ง
ครับผม
อาจจะเบิ่งกัน ขีบเล็บกับเท่าขาทุกขาถอนประกันให้จักมือ
สิบห้ามื้อครับ
สิบห้ามือเอา นะครับ ผู้ใดมีเงินบ่หลายอยากได้งัวแม่สาวนี่ครับราคาหมื่นกว่าบาทหมื่นแปดพันครับราคาห้องครับ เสานี่ราคาเบาๆอีกแล้ว เบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ค่าทุกค่าทอนประกันให้สิบห้ามือ นะครับฝั่งนี้เด้อบ่มีแต้มมีหยังดอกพี่น้องรับตาพิบๆจีบเล็บขอเท่าปกติครับ อ่ะหนึ่งหมื่นแปด ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล
ครับผม
โอ้เขาทา <laughs> อนาคตใหญ่อยู่แล้วใหญ่เร็วพร้อมปะไอ้แต่ไหนก็มาแล้วแม่สาวเลย
ครับ
แม่ลูกไว้ที่หลังก็ได้ อ่ะแม่สาวหน่อยครับต่อเนื่องเลยพี่น้อง ตัวนี้ไว้จากเดือนเข้าไปครับ
ไว้เจ็ดเดือนกันครับ
เจ็ดเดือนคือกัน
ครับผม
อ่ะเปิดราคาเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดนะครับ ต่ำกว่าอีกพันหนึ่ง
ครับผม
โอ้เข่าทาแล้วพี่น้อง นะครับท้ายสูงในใบใกล้เคียง
ให้สูงร้อยสิบเจ็ดเท่ากันครับ
ซ้ำกันอีกไม่
ครับผม เอาไปแพ็คคู่เหรอครับหัว
<laughs> หนึ่งหมื่น เข่าท่าแล้วตอนนี้
ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดครับพี่น้องครับราคาห้องครับ หมื่นเจ็ดกับหมื่นแปดเป็นสามหมื่นห้าพันตัวสองตัวนี่
ครับ
ราคาห้องยังต่อรองได้เด้อค่าผู้ใดอยากเหมาไปอยู่น้ำกัน
ครับผม
นะครับง่วงต้องมีหมูหน่อยเนาะ
ครับแม่นครับ
ซื้อไปตัวเดียวบ่เป็นตะยูเด้อพี่น้อง <laughs> อ่ะนะครับคลิปหูดำครับจมูกสีดำส้นเข้าให้แล้วคือกัน กีบเล็บข้อเท้าปกติครับ สูงร้อยสิบเจ็ดงวดเจ็ดเดือน นะครับแม่สาว นี่ครับเอา หนึ่งหมื่นเจ็ดเพศดำครับพ่วงหางดำเป็นงัวเครื่องดำนะครับ เป็นเชือกหรือว่าไอ้นี่
ก็
กำลัง
กำลังจะเป็นครับ <laughs>
<laughs> ไว้สนเข้าใหม่ๆพี่น้อง
ครับผม
ถ้าสนเข้าเร็วไรก็สี่ห้าเดือนสนเร็วไรก็เจ็บมันก็ไม่อยากกินหญ้า
ครับ
เจ็ดแปดเดือนสนก็โอเค เอาวันจับอยู่หมองนั่งทับครับพี่น้องตัวที่สอง เนี่ยคลิปหูดำครับจมูกสีดำเอาหน้าตางามตัวละละ
ครับ
มีสื่อปะนี่ <laughs> นะครับสองตัวนี้ก็ห้องไว้สามหมื่นห้าพี่น้อง ร่วมกันเอาโทรมาต่อเอาก็ไปเจียบเด้อราคาเบาๆงัวแม่สาวนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ด นะครับต่อรองได้ส่งฟรีร้อยโลนะครับเพศดำ พ่วงหางดำ นะครับ บางท่านเขาว่าอยากได้งัวเถ่าครับเอางัวแม่สาวไปเลี้ยงหน่อยเนาะ
ครับครับว่าอนาคตครับ
งัวอนาคตแม่นอนาคตมันคือสิใหญ่ขึ้นอีกอ่ะ
ครับใหญ่ขึ้นแล้วก็สีจะสีก็จะเข้มกว่านี้ครับ
ใหญ่ขึ้นอีกก็ให้ลูกให้ แม่นครับใหญ่ขึ้นอีกก็ให้ลูกให้เต้าอีกหลายตัวนะครับ
ครับผม
นี่คืองัวแม่สาว บ่แม่นงัวเถ่าพี่น้อง <laughs> ราคางัวแม่สาวก็เลยถือว่าแพงไปได้พี่น้องขนาดงามตัวเด่นๆเนี่ยนะครับ ราคาหลักหมื่นกว่าบาทเอา แยกมาให้แล้วครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับต่อรองได้ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับเป็นชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองหรือผู้ใดจะเอาไปยุ่มกันก็ได้สองสาวนี่ นะครับ ก็ที่ผสมพร้อมกันบ่อย
ครับน่าจะไล่ๆกันนะครับ
ใกล้เคียงกัน <laughs> ใกล้เคียงกัน
ครับใกล้เคียงกัน
ปะต่อไปเบิ้ง แม่ลูกครับอ้ายบานี้ครับ ต่อไปครับพี่น้องครับสังเกตลูกเพิ่นโอ้ยลูกเพิ่นงามๆครับพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับเป็นชุดที่สามครับไอเจี๊ยบเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสองพันครับ
สามหมื่นสองพันครับพี่น้องซื้อลูกแถมแม่
ครับผม
เพราะว่ายังลูกเพิ่นยาวอัดลาดเลย
ลูกงามงามครับงามลูกเพิ่น
อู้ลูกเพิ่นก็งามได้
ครับ
อู้พี่น้องปีหน้าขายตะลูกก็สามหมื่นแล้วครับพี่น้อง นะครับนี่ลูกสาวเพิ่นไว้จักเดือนครับบ่ายครับ
ไว้สามเดือนครับ
สามเดือน นะครับพี่น้องอู้ลำโตยาวครับหนังหนาดีขนเหียนดี นี่ครับแม่สูงเลยครับไอ้
แม่สูงร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบงัวลูกใดครับ
ว่าลูกที่สองยืนนี่นะครับ
ลูกที่สองยืน เพิ่นคือให้ลูกได้งามแท้
ครับให้ลูกงามอีหลีครับครับ
<laughs> งามหน่อยเนาะ
ครับเอาไปผสมหลอดนี่ออกมาสุดยอดเลย
สุดยอดสดพี่น้องสดดีเกี่ยงดีเกี่ยงมื่นดีกีบเล็บข้อเท้าปกติครับคีบหูดำจมูกดำลูกสาววัยสามเดือนกว่าๆนี่แหละพ่อที่สนเข้าครับเพศดำพ่วงหางดำ
ครับมันสด
ถ่ายสวยดี นี่ครับยังกินนมแม่อยู่เด้อพี่น้อง อ่ะเบิ่งลูกเพิ่นก่อน พูนเพิ่นเฟียแม่ ผมถามพี่เจี๊ยบว่าแยกว่าอ้ายบ่แยกดอกคนว่ามันติดแม่
ครับนี่โตนมันครับไปน้ำกันราคาบ่สูงหรอกครับ
<laughs> แล้วที่ต้นศาสตร์ เอาสามหมื่นสอง
ครับ
ต่อรองได้
ครับ
นะครับเอาเพศแดงพ่วงหางดำนมสีเต้าครับ ซื้อลูกแถมแม่ลูกเพิ่นงามพี่น้อง นี่ครับจมูกดำคลิปหูดำอ่ะแม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางครับสูงได้ไหม
สูงร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบนะครับเอางัวไทยร้อยยี่สิบบวกลบ ลูกได้ครับ
ลูกที่สองยืนครับ
ลูกที่สองยืนอยู่ยังไม่ทันผสมเนาะ
ยังพันผสมครับแต่ว่าเพิ่นเป็นสัตว์แล้วล่ะครับ
เป็นสัตว์แล้ว
เบิ่งครับ
เอา
ครับเอารอบนาครับรอบนาผสมเลย
หู รอบหน้าหูสันๆนะครับ
ครับ
นี่ครับจมูกเพิ่นบ่ฉีกบ่แหวง งัวไทยให้ลูกโอ้จบลาย หยิบเล็บขอเท้าปกติครับถือว่าให้ลูกงามแฮง
ครับ
นุ่มสีเต่าหน่อยเนาะ
ครับผม
เป็นชุดที่สามครับ สามหมื่นสองพันส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลครับ ค่าทุกค่าทอนประกันให้ อู้ลูกเพิ่นเกี่ยงแห้งไอ้เอ้ย
ครับผม
หนังดีแห้ง พูดพูดเพิ่นซบแม่ บ่ได้สนเข้าเด้อพี่น้อง นะครับ กีบเล็บขอเท้าปกติเหลี่ยมตัวงามลำโตเพิ่นยาวดี โอ้สามหมื่นสอง ลูกเพิ่นถ่ายม่วนดีงาม
ครับเครื่องดำครับ
เครื่องดำนะครับเพศดำนี่เบิ่งฟังนี่ บ่มีเกี่ยงมีหยังพี่น้องเอ้ยบ่มีด่างมีหยังดอกเกี่ยงมื่นดีลูกเพิ่น ให้ลูกงามไอ้เจี๊ยบเพิ่นว่า สามหมื่นสอง ซื้อลูกแถมแม่ครับ อ่ะสนใจนะครับโทรมาให้เจี๊ยบ กะเพิ่นวางสิ
ครับ
มีราคาพิเศษพร้อมค่าพี่น้องสิเมา
ครับ
อ่ะพี่จ้าสิไล่ให้ฟังนะครับ โคมนี่สามหมื่นสองนั่นหมื่นแปด ตัวนั้นหมื่นเจ็ด นะครับ สี่โตนี่นะครับรวมทั้งหมดน่ะมันหกหมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
ถ้าพี่น้องเมาคอกราคาเท่าไหร่
หกหมื่นครับ
หกหมื่น
ส่งฟรีสองร้อยโลครับ
ส่งฟรีสองร้อยกิโลครับพี่น้อง
อ่ะ
<laughs> เอา
โปรโมชั่นสงกรานต์ครับ
โปรโมชั่นวันสงกรานต์ ส่งคอกเดียวเลยหกหมื่นพี่น้องเอ้ยเอา
ครับผม
นะครับ ส่งฟรีสองร้อยกิโลไปเลยนะครับ โคมนี่ สามหมื่นสองพัน ตัวนี้หมื่นแปดตัวนั้นหมื่นเจ็ดครับสี่โตนะครับรวมเป็นหกหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
ค่าพี่น้องเมาไปเบิดคอก
ครับผม
หกหมื่น
หกหมื่นส่งฟรีสองร้อยโลครับ
เออจัดไปเด้อพี่น้อง
ครับผม
เอาผู้ใดคิดจะเลี้ยงงัว
ครับผม
หกหมื่นนี่คือได้งัวสี่ตัว
ให้ว่าสี่ตัวครับ
เต็มคอกอัญญะ <laughs>
ครับเต็มของอันเนี้ย
เอาพี่น้องเอ้ยได้สี่ตัวตัวแม่เบิดเลยเนาะ
ตัวแม่บัดครับ
ตัวแม่เบิดเลยเด้อพี่น้อง มวยปีหนาสิบอักเอเล่ของงัว
<laughs> ครับผม
นะครับหกหมื่นครับพี่น้องครับสนใจโทรมาหาไอ้เจี๊ยบได้ครับนี่งัวสี่ตัวนี่นะครับหนึ่งสองเอาสามสี่ผุนเอาหกหมื่นนะครับถือตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับ ครับแต่เลยสองร้อยโลกะเติมมันซอยกันครับ
เออเอาจังว่ากันโทรมาคุยกันนะครับ
ครับผม ครับผม
นี่เด้อพี่น้องลูกงามเด้อโคมนี่เอานะครับมีสี่ตัวมือนี่ครับอยู่บ้านอ่ายังก็คือบ้านหน้าหว่าตำบลหน้าหว่า
บ้านนาหวาครับ
อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับของหวยเจี๊ยบอยู่แถวๆหลังอำเภอเด้อมาเบิ่งเอาพี่น้องสี่โตหกหมื่นครับหรือผู้ใดเงินบ่พอกะเอาเป็นโตก็ได้วิปัญหาได้เบิด
ครับครับผม
เดี๋ยวแต่พี่น้องมักแต่ว่าลูกเพิ่นนี่งามแห้งครับต้องนี่ห้อยเพิ่นบาดนิดนึงบาดตรงหาง
ครับครับผมเพิ่น
แห้งแหละห้อยโดนตะปูโดนหยังนะพี่น้อง
เพิ่นขึ้นนอนนอนเพิ่นครับ
บ่
หมู่เหยียบ
<laughs> โอ้มูเหยียบไปหนึ่งอ่ะ
<laughs> ครับหายแล้วล่ะครับ
หายแล้วเอา
ครับผม
โอ้งามไรอ่ะสนใจตัวใดโทรให้เจี๊ยบครับ Facebook อะสิทธิชัยวงศาสตร์นะครับ
ที่ชัยวงศาสตร์ครับผม
ทักมาทาง Facebook ก็ได้ครับไลน์กับเบอร์โทรเลยนะครับอ่ะวันสงกรานต์นี่กะพี่น้องขอให้เที่ยวให้สนุกหน่อยเนาะ
ครับขอให้มีความสุขครับ
ขอให้มีความสุขนะครับกินเราเราก็จะขับรถเด้อนอน
ครับผม ครับผม เดี๋ยวเพิ่นไปเป่า
<laughs> อ่ะ ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชกับไปเจี๊ยบครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบายครับ
สวัสดีครับ